สวัสดีค่ะพี่น้อง ทักทายพี่น้องจากสวิตเซอร์แลนด์เด้อค่ะเด้อ เบิ่งวิวงามๆพี่น้องจ้า เบิ่งค่ะ ลมแรงแรงมื้อนี้พี่น้องอาจสิได้ยินเสียงเนาะค่ะเนาะ เสียงลมวื้อวื้อพี่น้องเบิ่งค่ะ มาดามแจ๋วพาพี่น้องออกมาย่างเล่นค่ะ ลมแรงแรงพี่น้องมื้อนี้ มาดามแจ๋วพาออกมาย่างสวนหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ หลังบ้านมาดามแจ๋วเบิ่งสวนของพี่น้องมันเป็นอันทุ่งไร่ทุ่งนา เห็นแดดบ่พี่น้องค่ะหญ้ากำลังสิเกิดแล้ว หนาวแรงมื้อนี้พี่น้อง ย่างมาเบิ่งลำคลองกับมาดามแจ๋วคลองหลังบ้านเป็นแนวใดแหน่ หญ้าเกิดแล้วบ่พี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งคลองฝั่งนี้เนาะ มาดามแจ๋วก็พาแต่ไปเบิ่งฝั่งนั้น มาเบิ่งฝั่งนี้ว่าเป็นแนวใดเบิ่งพี่น้องเสียงต้นไม้ใหญ่ โอ้ยลมแรงหลายพี่น้องจ๋า ค่ะ ดอกหญ้าก็ออกแล้วเด้อพี่น้องดอกฟันสิงโตก็ออกแล้วนะคะมื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องไปเก็บดอกกันฟันสิงโตนี่เป็นดอกกอใหญ่ๆพี่น้องเห็นบ่คะดอกเหลืองๆนี่ฟันสิงโตล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ไปพี่น้องมันหนาวแรงค่ะ มาเบิ่งบ้านเผิ้งกับมาดามแจ๋วพู้นน่ะเห็นบ่คะบ้านเผิ้งเด้อนี่พี่น้องเด้อ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง อืมหญ้า มาเบิ่งน้ำฝั่งนี้อันนี้ลูกไอ้อิหยังเกาะเขาเอิ้นซาปังภาษาไทยเขาเอิ้นหยังน้ออะต้นสนพี่น้องเบิ่งลูกมันค่ะกำลังออกค่ะ นี่ หน้านี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องอยู่ต่างแดนก็ได้ มาเบิ่งพี่น้อง โอ้ยน้ำไหลโลโลอยู่พี่น้องฝั่งนี้ก็ได้ น้ำแห้งมื้อนี้ลมแรงพี่น้องเบิ่ง ฝั่งนี้ก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ก็สิบ่มีดอกหญ้าก็สิบ่ค่อยสวยปานใดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าน้ำก็ใสคือเก่าค่ะเห็นบ่คะ ริมลำธารเนาะค่ะใสคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องหญ้าใบบัวบกฝรั่งก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เก็บกินได้นี่ นี่เห็นบ่คะนี่ นี่ใบบัวบกเลยแหละค่ะนี่ เอาลองเก็บเบิ่งกันพี่น้อง ฟันสิงโตกอใหญ่ๆบัดตานี้พี่น้องเบิ่งค่ะเห็นบ่คะกำลังสิออกดอกแล้วนี่ นี่ก็เป็นเฮ็ดเป็นสลัดได้เด้อพี่น้องเด้อมาดามแจ๋วเอามีดมานำ แต่ว่ามันกอใหญ่ใหญ่พี่น้อง ข้อยสิขุดแบบใดนี่บัดตานี้มาซอยกันขุดบัดตานี้พี่น้องตั้งกล้องก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันลมแรงมื้อนี้ค่ะ ลมแรงแรง ข้อยสิตั้งกล้องแนวใดน้อเอาดอกฟันสิงโตบัดตานี้ มาหากินแถวใกล้บ้านนี่แหละพี่น้องบ่หากินไกลเนาะค่ะเนาะนี่ต้นฟันสิงโตเด้อพี่น้องเด้อ อันมันตั้งกล้องใกล้ๆบ่ได้พี่น้องมาดามแจ๋ว สิเอาเขาไปให้เบิ่งใกล้ๆพุ่นละเดี๋ยวเก็บก่อนสิเอาเขาไปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ดอกฟันสิงโตนะคะงามๆเลยพี่น้องเก็บไปเฮ็ดแกงอ่อมก็ได้เด้อค่ะเอาไปพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนำเนาะค่ะเนาะงามๆอีหลีพี่น้องโอ้ยต้นบักตำแยก็หลายแถวๆนี่นี่พี่น้องจ๋าต้นดอกฟันสิงโตนะคะเป็นต้นหญ้าชนิดหนึ่งเนาะค่ะเฮ็ดเฮ็ดเป็นสลัดฝรั่งเขาเจ้าก็กินพี่น้องอันลมแห้งๆกล้องก็โยกไปโยกมาพี่น้องโอ้ยหนาววันนี้เห็นแดดดีๆเนี่ยสิบกว่าองศาพู้นเด้อพี่น้องสิบ สิบองศาโอ๊ยบ่แม่นสิบองศาหรือเก้าองศาข้อยคือหนาวแท้มันสิบองศาอยู่แต่ว่ามันหั้งมีลมพี่น้องมันเลยเฮ็ดให้หนาวเนาะค่ะเนาะเบิ่งพี่น้องมาดามแจ๋วเก็บได้อวบๆงามๆเลยค่ะสวยบ่คะนี่เอาไปเฮ็ดสลัดเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงนี่สิกินกับสลัดนี่ล่ะโอ้สิได้เฮ็ดให้สลัดให้พี่น้องเบิ่งบ่งามงามพี่น้องเบิ่งค่ะนี่ค่ะต้นใหญ่ๆงามๆเลยค่ะหากินบ่ไกลพี่น้องมื้อนี้หากินหลังบ้านเจ้าของเองค่ะ <laughs> มันอั่นมันหนาวพี่น้องไปไกลบ่ได้ตอนแรกว่าสิเข้าไปเก็บในป่าเนาะค่ะเนาะเก็บในป่าให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะว่าซั่นเห็นแดดมันดีมันลดอั่นลมพี่น้องลมแรงหลายไปบ่ได้พะนะก็เลยต้องมาเก็บหลังบ้านพี่น้องจ๋าเบิ่งค่ะนี่งามๆเลยพี่น้องมื้อวันหยุดเด้อพี่น้องเด้อก็เลยได้เลาะมื้อนี้เอาอีกกอหนึ่งเนาะไปเฮ็ดสลัดมื้อแลงนี่เอาไปผสมสลัดนี่งามๆพี่น้องเอาต้นใบบัวบกก็งามๆพี่น้องนี่ขาวอวกลวกอยู่พี่น้องเห็นบ่คะยังงามเลยค่ะนี่ไปไปเฮ็ดสลัดกันเฮามื้อแลงโอ้ยคือหนาวแท้บัดตานี่เอาเอาอันนี้มาให้พี่น้องเบิ่งต้นอันดอกอันนี้ก่อนพี่น้องบัดตานี่โอ้ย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 ตำแยปักข่อยตายแล้วข่อยบัดตานี่โอ้ยกล้องก็ตั้งบ่ได้พี่น้องจ้าโอ้ยนี่พี่น้องผักใบบัวบกค่ะพี่น้องนี่ผักใบบัวบกนะคะกินได้นะคะพี่น้องจ๋ามาดามแจ๋วศึกษามาแล้วกินได้กินแก่ใบบัวคือจังใบบัวบกบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะนี่ค่ะงามเลยค่ะนี่เก็บได้สองสามตอพุ่นตอมื้อนี้เอาไปกินกับอันกินกับอันลาบก็ได้พี่น้องแซ่บแซ่บเนาะค่ะแต่ว่าเวลาเก็บต้องระวังตัวนี้แน่น่ะนี่ค่ะพี่น้องต้นตำแยเด้อนี่กินได้พี่น้องแต่ว่ามันคันเขาจะเอาไปเฮ็ดซุปเด้อค่ะฝรั่งแต่ว่าอ่ามาดามแจ๋วบ่กินเฮ็ดกินบ่เป็นเนาะค่ะมันคันมันเจ็บก็บ่อยากจับมันแล้วพี่น้องเนาะเอามาเก็บใบบัวบกพี่น้องแล้วมาดามแจ๋วขนาดหนาหนาเต็มนึงหม่องนี้พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะใบบัวบกทั้งนั้นเด้อค่ะนี่เด้อเห็นบ่พี่น้องค่ะเก็บใบบัวบกสำหรับคนที่ช้ำอกช้ำใจนะคะงามๆแฮงพี่น้องมันต้องตั้งกล้องให้พวกเจ้าเบิ่งงามๆบ่ได้เพราะว่ามันมันอันนั้นพี่น้อง มันเอ่อ นี่พี่น้องเบิ่งดอกมันก็เหลืองๆเนาะค่ะเนาะ อันมันลมแฮงพี่น้องเว้าก็บ่สุดความจักเทื่อข่อยก็ได้ ข่อยคาหนาวพี่น้อง นี่เอามีดมาสับๆเอาเลยงามๆพี่น้อง กินได้ค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ค่ะหญ้าผสมมันในน้ำจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ใบงามๆพี่น้องกินได้เด้อค่ะเด้อกินกับลาบก็ได้ค่ะพี่น้อง ไปศึกษามาแล้ว <laughs> ศึกษาใส่ศึกษานำ YouTube นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ค่ะกินได้กินได้พี่น้อง ค่ะ เอาลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งเนาะเก็บอีกจักก้อนจักกำไปเฮ็ดน้ำพริกมื้อแลงนี่ สิกินกับตำบักหุ่งมื้อแลงนี่ลองเบิ่งพี่น้อง เอานี่ค่ะงามๆเลยค่ะ เอาได้ละกำหนึ่งอย่าเอาหลายเถอะเนาะ กินซ้ำนี่ล่ะกินผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ งามๆเลยหนาวหนีดอกบัตานี่ไปเข้าบ้านเข้าบ้านหนาวแฮงพี่น้อง หากินหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> หากินบ่ไกลมันหนาวค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยฝนตะเว็นแดดอีเกิ่งขึ้นแล้วบัดตานี้พี่น้องทุ่มหนึ่งแล้วบัดตานี้ ไปไปยังมีแดดอยู่พุ่นน่ะพี่น้องดอกหญ้าหลังบ้านข่อยงามๆเลยค่ะ เสียงน้ำไหลได้ยินบ่พี่น้องทั้งเสียงน้ำเสียงลมเนาะค่ะเนาะ ขนาดดอกฟันสิงโตก็เป็นดอกออกมาแล้วนะคะจักหน่อยก็สิเหลืองไปทั่วล่ะพี่น้อง ขนาดดอกผักหนอกหรือใบบัวบกก็เต็มเลยพี่น้อง ค่ะ นี่ดอกหญ้ากำลังสิออกงามๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเบิ่งค่ะ สวยงามอีหลีพี่น้องจ๋าเบิ่งค่ะ อยู่ริมลำธารเนาะ ลำธารหลังบ้านมาดามแจ๋วล่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็สิรกๆไปจักหน่อยเขาเจ้าบ่ได้ทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ ป่ารกไปจักหน่อย เสียงน้ำไหลพี่น้อง เบิ่ง นี่ดอกหญ้าก็สวย ดอกผักหนอกออกพี่น้องเต็มไปหมดน่ะ ดอกใบบัวบกนะคะ บรรยากาศดีๆริมลำธารหลังบ้านมาดามแจ๋วเองพี่น้องจ๋าลมแฮงหลายมื้อนี้ บ่ค่อยได้ยินเสียงปานใดดอก เอา ป้าป้าเข้าบ้านบัดนี้หนาวแล้ว